อารมณ์ข้างนอก อารมณ์ข้างนอก ถ้าเรามีสติกลั้น อารมณ์ข้างนอกก็จะเข้ามาไม่ได้ เพราะขณะนี้เรากำลังอยู่กับอารมณ์ แห่งสภาพความเป็น จริง โดยการ นั่งบำเพ็ญภาวนา ของผู้ปฏิบัติ ธรรม คุ้มค่า เวลา คุ้มค่าเหน็ดเหนื่อย คุ้มค่าจิปาถะต่างๆโดยเอาเวลานี้ มาบำเพ็ญเพียร ภาวนาโดยการกำหนดคำบริกรรม ตามถนัดของแต่ละบุคคล เพื่อที่จะให้จิต ของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นได้สงบ ความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขาร แห่งลมหายใจ แห่งการหมุนเวียนปกติของร่างกาย โดยการใช้สติสัมปชัญญะกำหนดตัว กำหนด ใจให้รู้พร้อม ว่าขณะนี้พวกเรา กำลังอยู่ในอาการ ผู้ปฏิบัติธรรม บางคนนั่ง ไป ความสงบก็จะเริ่มปรากฏขึ้น บางคนนั่ง ก็ยังอยู่ในอาการ กำลังจะสงบบ้าง แต่ถ้ามันสงบจริงๆลมมันจะเรียบ การที่ลมเรียบเราจะรู้สึกตัว ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องอารมณ์ของ ผู้ปฏิบัติ มันเป็นอารมณ์เฉยๆนั่งดูเห็นตามสภาพแห่งความเป็นจริง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเกร็ง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ความรู้สึกวูบ ง่วงมันจะเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดู ไปเรื่อยๆนั่นคือสภาวะที่มันเกิดขึ้น กับการนั่ง ภาวิตาพหุลีกตา อบรมให้มากกระทำให้มาก เนี่ยเห็นไหม โดยการใช้สติปัฏฐานสี่ รู้ ในหลักสติปัฏฐานสี่ รู้กาย รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม สมถภาวนาคือการสงบ การทำใจให้สงบ โดยอุบาย พวกเรามีอุบายเขาเรียกว่าอุบายทำใจให้สงบ คือคำบริกรรมนั่นแหละเป็นคำอุบาย ให้เราอยู่กับคำบริกรรมนั้นให้มันสงบ เรียกว่าสมถะวิปัสสนา ทำให้มันสงบ ทำใจให้สงบ เพราะใจนี่มันคุมยาก มันรักษายาก มันไปไกล มันวิ่งไปทั่ว เราต้อง ควบคุมดูแล โดยการมีคำบริกรรม ทำให้ใจเราได้สงบ ถ้าใจเราสงบ เราก็จะรู้ ความเคลื่อนไหว รู้จิตของเรา ว่าจิตของเรามันหนักไปทางไหน หนักไปทางอารมณ์ใด จิตของเราหนักไปทางอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเราก็รู้ เห็นไหม เราก็รู้ เพราะฉะนั้น การ ทำกรรมฐานก็มีอยู่ คือสมถะหนึ่งเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานเว้นจากนิวรณ์ทั้งหลาย นิวรณ์เป็นเครื่องกลั้น ไม่ให้เราบรรลุความดี ไม่ให้พวกเราไปถึงความดีได้คือเครื่องกลั้น นิวรณ์ห้ามีอยู่ห้าอย่างนะ หนึ่งกามฉันทะพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงนี่เป็นต้น แล้วก็พยาบาท พยาบาทคือความอิจฉา ริษยานี่พยาบาท ตัวนี้มันเราต้องเอาให้ออกไป ถินมิทะ ตัวหนึ่งอุทธัจจะกุกุจจะตัวหนึ่ง ลังเลสงสัยตัวหนึ่งเห็นไหม หดหู่ใจง่วงนอนบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง พยาบาทบ้าง กามฉันทะบ้างอันนี้คือนิวรณ์ นิวรณ์ตัวนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราบรรลุ ไม่ให้เราสงบได้เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องกั้น ผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าจิตมันนิ่ง จิตเข้าไปสู่คณิกะบ้าง จิตเข้าไปสู่อุปจารสมาธิบ้าง เห็นไหม คณิกะนี้มันจะไปสัมผัสกับความสงบขณะหนึ่ง ขณะใดขณะหนึ่ง ชั่วครู่ชั่วคราว อุปจาระก็เข้าไปเฉียดเฉียด ถ้าเป็นอัปปนาเลยจะนิ่ง จะนั่งได้สบาย เป็น หลายชั่วโมงได้ เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ ถ้าเป็นอุปจาระก็เฉียดเฉียดเข้าไปบ้าง เข้าไปบ้าง หลุดบ้าง เขาจะสงบบ้าง ไม่สงบบ้าง เห็นไหม พอเข้าไปจะสงบก็ไม่สงบ สงบไปแป๊บหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมา ก็ต้องตั้งตั้งหลักใหม่อีก การการทำสมาธิ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเข้าสู่ความสงบระงับ เราจะดูจิตเรา ทำกรรมฐาน กรรมฐานคือการทำเพื่อที่จะให้เห็นสภาพแห่งความเป็นจริงของธรรมชาติ ดูร่างกายเรา ยกจิตขึ้น ถ้าจิตมันสงบ เอาจิตดูขึ้น ดูตัวเรานั่งอยู่นี่ ประกอบกันเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มีเกสาโลมานะขาทันตา มีสิ่งที่ สกปรกอยู่ในร่างกาย ทุกคน ไม่ใช่สิ่งสวยงามนะ กรรมฐานต้องพิจารณาว่าสิ่งที่อยู่ในร่างกายเรา มันเป็นสิ่งที่สกปรกไม่สวยงาม ผมไม่ได้ สระ หน้าไม่ได้ล้าง สกปรก ฟันไม่ได้ชำระ อันนี้สกปรก เพราะสิ่งต่างๆในร่างกายมันเป็นของสกปรก มันไม่ใช่ของสวยของงาม ให้เราพิจารณาอย่างนี้ กรรมฐาน เกสาไล่ลงมา ผม ขน เล็บ ฟัน สิ่งเหล่านี้ เป็นของสกปรก เป็นของไม่ยั่งยืน ไม่อยู่กับเรานาน ความสวยความงาม ก็ไม่อยู่กับเรา นานๆ ไม่อยู่กับเรา ได้นาน สักวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งความสวยไป ทิ้งทรัพย์สมบัติไป ทิ้งฟันไป ทิ้งจมูกไป ทิ้งตาไป ทิ้งแขนทิ้งขาไป เราพิจารณาอย่างนี้ เรียกว่าพิจารณากรรมฐาน กรรมฐานต้องพิจารณาอย่างนี้ นะ สัพเพสังขารา อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้น มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกาย และจิตใจทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะ เกิดขึ้นแล้ว แก่ เจ็บ และตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวัง ชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน มรณังชีวิตัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะ พึงตายเป็นแน่แท้ ชีวิตังเม อนิยตัง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโดอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ ทุกคน สุดท้ายก็ต้องทิ้ง สกลร่างกายนี้บนแผ่นดิน ทุกๆคน เพราะเราเกิดมา เราก็เอาความเจ็บไข้มาด้วย เพราะเราเกิดมา เราก็เอาความแก่มาด้วย เราเกิดมา เราก็เอาความพลัดพรากมาด้วย เราเกิดมา เรายังเอาความตายมาด้วย เพราะเกิดกับตายเป็นอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าเห็น คนเกิด พระองค์บอกว่านั่นแหละ ความตายซ่อนมาในความเกิด พระพุทธเจ้าเห็นคน ตาย บอกกับพระทั้งหลายว่านั่นแหละ ความเกิดซ่อนอยู่ในความตาย การพิจารณากรรมฐาน พิจารณาวิปัสสนา มองไปที่อนิจจังทุกขังและอนัตตา มองไปที่ความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายทั้งปวง มองไปที่ขันธ์ห้าทั้งหลายทั้งปวง ขันธ์ห้าอันประกอบไปด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นของไม่เที่ยง มันอยู่กับเราไม่ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง รูปเวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ รูปเมื่อก่อนเราก็ยังเป็นเด็ก เป็นสาว เป็นวัยทำงาน แล้วก็เป็นคนแก่ นั่นคือรูปร่าง เวทนาคือความเจ็บความป่วย ความเกิดขึ้น ที่เราเห็นเป็นประจำทุกๆวัน สังขารคือความจำได้หมายรู้ วิญญาณ คือความรับรู้อารมณ์ต่างๆ ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสเรารับรู้อารมณ์ตลอดทั้งวัน การมานั่งกรรมฐาน จึงให้พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติเป็นอนิจจัง ความสุขที่แท้จริงคือความสงบ ถ้าเรามีความสงบเราก็จะมีความสุข หลวงพ่อชาว่า หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง หลวงพ่อบอกว่า บ้านที่เราอยู่นี่นะมันไม่ใช่บ้านจริง บ้านตัวจริงเราคือความสงบ บ้านที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ตัวจริง ไม่ใช่ของจริง บ้านที่แท้จริงของเราคือความสงบอยู่ในใจ นั่น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายไปสักพักหนึ่งสักสิบนาที น่าจะพอดีกับเวลานั่งบำเพ็ญไปสัก